ปิดกองแล้วครับ เรียบร้อย นี่ครูบิกกี้
เหนื่อยอยู่
จนเรามืดครับ เป็นไงบ้างครับครู
ก็วันนี้ทุกนักแสดงทุกคนก็ทำตามที่ต้องการได้เต็มที่เลยเหมือนนะ
แล้ว แล้วแล้วตากล้องทำตามที่ต้องการไหมครับ
ตากล้องอาจจะอุปกรณ์ยังไม่พร้อม แต่ว่าใจโคตรพร้อมอ่ะ
ต้อง ต้องต้อง
เขารักตรงนี้แหละ
ต้องเบิกไหม
เบิกพี่โจมาเยอะๆเลย
<chuckles>
ก็เอาจริงๆนะตองคือแบบเหมือนกับว่าตองพร้อมตองตองมันมีใจแบบ
ใช่ไหม มันคือ ครับ
อะไรครูสั่งพาทำอะไรทำแต่แบบว่า
แต่เรา เราก็ต้องแบบอุปกรณ์เราต้องพร้อม พร้อมด้วยใช่
ต้องพร้อมสาวน้อยต้องมีของพร็อพ
เผื่อแบบว่าไฟ
ไฟเฟยอีก
แล้วก็แบบ backstage พวก
ใช่
ใช่ครับ
เพราะพวกเราคือแบบว่า
มันจะได้ไม่แบบ
ต่อไปเนี่ยมันต้องได้ใช้อยู่แล้วไง
ใช่ครับ
อืม
ฮีตบังบด
เมืองเมือง
เอ๊ย เมืองบังบด
ชื่อเมืองชื่อเมืองรอบนี้ชื่อเมือง
ครับผม รอติดตามได้เลยครับ เพิ่งแล้วครับจนว่ามืด โอ้ บรรยากาศเนี่ย สมจริงแน่นอน เล่นเอาซะเมื่อยคือกันครับ หลังจากที่เราถ่ายภาพนิ่งถ่ายช็อตอยู่ที่บ้านกุฎีมาแล้ว เราก็มาถ่ายอยู่
เก็บอะไรนี่ตอง
ครับ
รถไฟเสียงแดง
ไม่รู้เด้อ
พูดต้องที่
เราก็มาถ่ายอยู่สวนสนุกต่อครับ สมจริงแน่นอน บอกเลยว่าสุดยอดครับ ทีมงาน ทุ่มเทกันเกินร้อย เทิงฝนสิตก
แม่นั่งหน้าเลยคือนั่งยากกว่ายังไม่พูดเหยียบอยู่ ต้องเก็บยังไงเดี๋ยวที่รัก
ครับ ครูปิด กด กดปิดเลยครับ
ตรงไหนนี่เหรอ
นั่น ใช่ ใช่ครับ กด กด กดเข้าไปเลย
อ๋อแค่นี้เหรอ
ครับ
ได้ อุปกรณ์ต้องครบกรอบวันนี้รอบต่อไป
ครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ได้ขอบคุณมากครับ
ครับ ไฟครับ
ต้องกลับเลยเหรอ
ก็จะไปทำแมวล่าต่อครับครู ครูครับ ไฟ ไฟ ไฟ
เออเออเสียงความจะหลงศพ
แนบให้หน่อย
ฮะ
แนบ
อะไรถ่ายอะไรนี่
โอเคครับ
ถ่ายอะไรนี่
ถ่ายเบื้องหลังครับครู อันนี้ครูบี้สองนาทีก็มีแฮง เพลงชาติเป็น
เมืองบังบดเด้อทุกคนติดตามด้วยนะ
ครับ ครับผม ไปแล้วครับครู สวัสดีครับ นี่ครับรถ แล้วแล้วครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ เมืองบังบด ตอนนี้เราก็สิไปเฮ็ดแมวล่าต่อครับ เดี๋ยวขอตัวเก็บของก่อนครับ
แต่ละคนไปถ่ายโปสเตอร์ถ่าย
กลับมาทันทำงานทันเวลาครับ
ถ่าย teaser แม่น
Teaser อ่า
มาเฮ็ดแมวล่าต่อครับ
ครับ
เห็นขนาดเห็นแค่รูปซื่อๆปาด
ขนลุก
มีไทยเดอะมิวสิคลพบ
musical ออกมาแต่ละคนการแต่งกาย สุดยอดอีหลีบ่เคยเห็นมุมนี้ของของศิลปินแต่ละคนก็ได้เห็นเลย
แมนแมนแมน
บ่เฮ็ดแมวล่าต่อ
ตื่นเต้นตื่นเต้นอีหลีพี่น้อง
หลังจากที่ถ่ายทีเซอร์
ถ้าพี่น้อง สามพันหนึ่งร้อย คนนี่ที่กำลังเบิ่งอยู่ในตอนนี้นี่เนาะถ้าเป็นเพิ่นซื้อบัตรบนสักคนก็เป็นเท่าไหร่เอา
สี่พันใบสามพัน
สามพันบ่
สามพันใบ
สามพันหนึ่งร้อยเห็นบ่
สามพันหนึ่งร้อย
วันนี้อยู่ในกลุ่มก็มีพันเดียวนี่
เราล่อเพิ่นล่อเพิ่นล่อ
พี่น้อง
ล่อล่อถาเบิ่งที่เซอร์มืออื่นมือฮื้อนี่ล่ะ
เมื่อนี้ศิลปินเบิ้ลมือก็ไปถ่ายภาพกับวิดีโอตัวอย่าง
ครับ แมน
เพราะว่าโอ้ยบ่แม่นหรอกเขาคือเงียบครับแต่เลยพาไปถ่ายงานเอาข่อยคือหนาวขึ้นหนาวขึ้นบ่ได้เฮ็ดหยัง
หนาว เขาลบกัน
โอ้ยไปเปิดพัดลมยังไงหนาวก็รอแม่
หนาว กะยุ่งมันหลาย
ลองเบิ่งเบิ่งโอ้ยคนเลี้ยงสร้างจะได้เว้ยบัด
จุกระจุกระ
บัดมือร้อนๆก็มาบริการดีบัดนี้วะ
บ่มือนี่อย่างเขาจมมันนะ ผู้ใดถึงมาจมอยู่หันหนาวมาสั่น จุกระจุกระแมวมองประโอนนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่กำลังรับชมกันอยู่ตอนนี้ใครยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ
อ่า อ่า
รีบๆเลยนะครับ เดี๋ยวฮอดมือนั่นนะครับ ศิลปินสองท่านนี่ก็มาเด้
ผู้ใดอ่ะ
โอกับเอพจนะนั่นดิ
โอ้
ลอยผัวมาตัวอาย เออบอก
อย่าไปเถอะบอสงานศพเซฟไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนขึ้นด้วย
เอาเนี่ยเป่าพระองค์
ถ้ามันอยู่ในบ้านในเมืองของเรา อาศัยอยู่ในบ้านในเมืองของเราเนี่ยมันถูกมันหยังพวกเจ้าก็บ่ต้องอยู่ในเมืองของเราอีก
นี่
แล้วสิให้ผู้ข้าไปอยู่ไส
ไล่มันหนีพระองค์
ผู้ข่าบ่มีบ้านอยู่พระองค์
ไล่มัน
มันชื่อว่าจังได
เออยายจำสวนนี่ซื้อวันยายท่องมาเพคะ
ยายจับสวนถือว่ายายทองมา
เอออันนี้เอ่อตาจำสวนนี่ซื้อว่าท่องอยู่เพคะ
ตาท่องอยู่กับยายทองมา
เมนเพคะ
พระองค์ พระองค์ฟังหม่อมฉันก่อนพระเจ้าค่ะ
สองท่องนี่แหละมันบอกพื้น
หม่อมฉันบ่เคยเบ้าอย่างเลยพระองค์
เราให้เจ้าอยู่ในอาศัยอยู่ในบ้านเมืองของเราทำมาหากินปลูกข้าวปลูกเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำกินอยู่ในบ้านเมืองเรามันดีเท่าไหร่เลย
ประหารเลยบ่เพคะประหารเลยบ่
ประหารเลยบอกบุกลุก
พระองค์
มันมันว่าจังไหน
มันบอกพื้นว่าภาษาอันเป็นไงล่ะจะไม่ได้มาหมดนี่แหละพระองค์เพคะ
แล้วที่ท่านพวกเจ้าน่ะ เฮ็ดเข่าเฮ็ด เฮ็ดเข่าได้ สิเอามาถวายวันนี้เพียงในบ้านของเรา ห้าสิบสอบมันบ่ได้
พระองค์
แล้วเสนอมาว่าสิเอาบัตรมาให้ผู้ละห้าสิบใบ ตอนนี้ได้ผู้ละจักใบแล้วฮะ
บ่มีเลยเพคะพระองค์บ่มีเลย
พระองค์
ฮะ
พระองค์ บอกพื้นเรื่องเขาน้ำสร้างป่า ปีนี้น้ำท่วมแต่ว่าบอกพื้นเรื่องบัตร
น้ำไม่ได้ท่วมมัดเลยเหรอ
เออ
เป็นตะไดบละเถา
เพิ่นสิเหลือตนเฮาบ่ล่ะเฒ่า
คือจังได้ข่าวว่ามีคนถือเลขน้ำลายแท้
เออ
ได้ข่าวว่ามืออื่นสิไปเฮ็ดบุญบ่แม่น
พี่น้องกันพูดถึงเลขนั่นนั่นจะว่าพื้นเจ้าเป็นแต่ได้นี่พระองค์
ฮะ พวกถือเลขก็บ่พื้นมันบ่
ว่าพื้นพวกหนูกระโบนี่มากกันคือกันเพคะพระองค์เอาเลยจัดการเลยเพคะ พูดหาสิบใบ
มันร่วมกันได้แม่นบ่
ได้
ผู้ที่ถือเลขน้ำเพิ่น มืออื่นเพิ่นสิไปเฮ็ดบุญ
แม่นแล้วพระองค์
แต่ว่ามื้อนี้มาเว้าพื้นเฮานินทาเฮา
มี
หม่อมฉันบ่ได้เว้าเลยนะพระองค์
ว้าวพอดน้ำไล่สดน่ะไล่สดมาสั่นคนถือเลขนะถูกสองตัวต้นสามตัวต้นนั่นบ่อื่นบ่อยากผู้ละห้าสิบผู้ละหกสิบบาท
เสียดายลาบกูเด้
พระองค์มันเสียดายลาบ
สัวอีหลี สัวอีหลี ผู้อื่นเขาเอาบัตรมาถวายเอาเขามาถวายเรียบร้อยเหลือแต่ครอบครัวของเจ้าตาทองอยู่กับแย่ทบ
ไปเตะ
มันเป็นจังไหน
โอ้
พระองค์วันนี้
พระองค์
บ่ได้เตะมาหลายอาทิตย์แล้ว
สุดยอดเลยพระองค์
พระองค์
พระองค์ ได้โปรดเมตตาสงสารหม่อมฉันกับผัวในโทษพระองค์
คำว่าเมตตามันบ่มีให้อีกแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้ เราต้องการบัตรอย่างเดียว เหตุแนวไหน
แล้ว แล้วพระองค์สิให้เอาหม่อมฉันแล้วมันได้ใส่ไว้เจ้าค่ะ
เอาเคียหาที่กี่เห็ดตะไคร้กันได้เลยล่ะ
พี่น้องหม่อมฉันกับบ่มี ลูกเต้าหม่อมฉันกับบ่มี
พี่น้องบ่มีจังไดไปบอกเลยข้าเจ้าถือทวงทวนอยู่
เออห้องว่าสันทั่วพระโต
ฮะ
พระองค์
เขาถือ แต่ว่าเขาว่าซื้อบัตรให้นะพระองค์
นั่ง นั่งเจเจนั่นคือกันพระองค์เพคะ จัดการ จัดการเลยจัดการ
เตะแต่ผัวมันซะ แม่มันบอกกล้าเตะ
มึงโตโตโตกับกูแล้วบ่
ฮะ
มึงโตโตโตกับกูแล้วบ่
เดี๋ยวตอนนี้อยู่ในเรื่องอยู่
ตัวไปตัวมันเด้อ
เอามาให้มันได้ห้าสิบใบคนละห้าสิบใบ ท่องท่องยังก่อน
ท่องมากกับท่องอยู่
บักท่องอยู่
ถึงเตะมันไปเมื่อไหร่ละท่อง
พระองค์ พระองค์สิมาขูดเลือดกับกระปูได้จังได หม่อมฉันบ่มีดอกพระองค์
บ่มี บ่มีก็ไปหาบอกหาว่ายืมน้ำชาวบ้านชาวเมืองผู้ที่เขาถือเลขถือหวยนำทีแล้ว
เขา
ลองไปหายืมหาบอกมาเบิ่งกันดู
พี่น้อง
ว่าจังได๋ยายทองมา
พระองค์ คันว่าปลูกเขาไว้น้ำกระท่วมมา
แม่นแล้วพระองค์
คันว่าปลูกกล้วยไว้น้ำก็ยังมาท่วมเสียผู้ขากับผัวเฮ็ดจังได
อันนั้นมันเรื่องของพวกเจ้ามันบ่เกี่ยวกับเรา สิ่งที่เราต้องการตอนนี้ หาแนวมาถวาย หาสิ่งที่มาถวายตามคำมั่นสัญญาตามที่คนอื่นเขาได้เห็นมาเรียบร้อยแล้ว
เอาเลยพระองค์
คนละห้าสิบใบ
คนละห้าสิบบาท
พระองค์ แต่ยี่สิบบาทก็ยากอยู่ พระองค์เดียวอาสิบบาทได้จังไหนพระเจ้าค่ะ
เงียบ
เงียบอีก
บักท่องอยู่
เงียบอีก ยังเงียบอีก งวดหน้าบ่ได้บอกกันเด้อเลขเด้อ
เออ
แล้วแต่แล้วแต่ซื้อไว้ซื้อมันเด้อ
มันเป็นน้ำเจ้าเท่านั้น ตื่นเนี่ยมาเศร้ามาว่าเห็นหยังโพสต์ตะเลกอยู่มัดมือมัดเว
แล้วมันถือบ่ล่ะแล้วมันถือบ่
ถือกระถือ
ถือนั่นคือว่ามีผู้ใดสวยฮะ
ก็จังว่านั่นล่ะต่อไปนี่ที่บ่บอกใครเลยบัดนี้
ฮะ
ก็บ่ซอย
แก้ว แก้วไปจะท่องอยู่เจ้าแก้ว
อีหลีซอยแบบพี่น้อง
ฟังอยู่
มือที่ไปเอาสามตัวเด้อพี่น้อง
หมาติหมาหน่อยติ
แมว
แมว
เอามาตาย กูว่าเอาแมวเว้ยกูจะเอามาเท่านั้นตอนนี้ มึงมีปัญญาหาให้กูบ่ มึงมีปัญญาให้กูบ่ ฮะ
โอ้ยตายแล้วเท่าเอ้ย เบาหวานขึ้นแล้วเท่าโอ้ย
เตะผู้ขาแทนซาว่าแต่ผู้ขาได้บัตร
เท่า
แต่โลด
เท่า
แต่จะชีเตียก็ได้
เท่า
ยายทองมา
โอ้
เท่า
ยพระองค์เอ๋ย
โอ้ยเนาะ
บ่ต้องมาออดอ่อน
เป็นจริงเลยละเท่า ก็ถึงเลขเขาก็บ่บ่ให้เลย อย่าหวังว่าเราจะเห็นโพสต์แบบนี้
โปรดสงสารตายายดู
สงสารเนี่ยพระองค์
เดี๋ยวสงสารเจ้ามานานแล้ว
กินข้าวสวย
โอ้ย
อย่ามาจับ
ใจเย็นๆเท่าใจเย็นๆ
อย่าเอาความทุกข์ความยากมาจับกู
ข้าวสวยบ่มีญาติเลี้ยวไป
เท่า ผมเป็นท่านสิตายถิ่มซื่อๆหรอบอก
พระองค์ ได้โปรดสงสารผู้ขากับผัวเลยเถิด
บ่สงสารแล้ว
แต่ผู้ขาซาแต่ผู้ขารอดมาแต่ผู้ขาได้บาตร
ทหารบอก
ถ้าบ่ได้ถือเตะแน่นอนบ่ได้ตีว่าเป็นแม่เป็นพอมาจากทางใดเท่านั้น
พระองค์ไม่ยิ่งเขาก็ต้องเตะ
นี่อย่างว่าแล้วเท่า
ฮะ
พระองค์